สูบทีก็หน้าบากปากบานเลย มันคืออาวุธ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาว Socialcam แล้วก็ Facebook นะคะ วันนี้เต้ยก็จะมารีวิวของอีกแล้วอีกชิ้นหนึ่ง เพิ่งจะได้ครีมมาใช้เป็นครีม รองพื้น
ที่แทบจะเขียนตำราได้
ผสมสารกันแดดนะคะ ของยาดาค่ะ
ซิมโฟนีหมายเลขสามของ
ผสมครีมกันแดดผสมเอ่อ
แสนสง่างามเคลิบเคลิ้มพินาศ
รองพื้น ยู วี Block
พลังใดๆ
สี่สิบ ยู วี เอ และ ยู วี บี นะคะ ใช้แล้วหน้าขาวมากชอบ ดูหน้าเนียนดีค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ สักครู่ค่ะ จะแกะให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ ข้างในผลิตภัณฑ์จะเป็น หลอด แบบนี้ เนื้อครีมดีทีเดียวเป็นเหมือนเนื้อมูส นี่ค่ะ ทาแล้วไม่หนักหน้าค่ะ ดูเบาๆสบายหน้าดี แล้วก็ขาวด้วย ที่สำคัญกันแดดนะคะ ยู วี กันแดดได้ถึง เอส พี เอฟ สี่สิบ ค่ะ ใช้ดีจริงๆค่ะ ชอบมากปลื้ม ใช้แล้วหน้าดูใส ดูขาวดี ชอบจัง หาซื้อได้นะคะ ตาม น่าจะเป็น ตามเชลฟ์ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปค่ะ แต่นี้คือว่าได้มาเพราะว่าเขาให้ลองมาใช้ดูก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ ไงก็ลองไปหาซื้อกันดูนะคะ ครีมยาดา sunscreen ยู วี เอ ยู วี บี สี่สิบ ค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย